ค่ะวันนี้เราไปรับ FC มาจากอุดรธานีนะคะ FC นั่งเครื่องมาค่ะ แล้วเราไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะนี่เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงคะเมื่อยไหม
เหนื่อยมาก
จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามารถต่อเดียวอาจจะไม่น้อยกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันนั่งเครื่องไงนั่งอ้อมไปแล้วก็ตีกลับมาใหม่ใช่ แล้วทานข้าวอะไรกันมาหรือยังคะเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ดูหน้านี่น่าจะเมื่อยจริงๆนะเนี่ย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยใช่ไหม ไกลมากเหนื่อยมากใช่ไหมคือมันมาได้สองทางถ้าเกิดนั่งรถมากับนั่งเครื่องรถที่พี่ดูนี่หนูเตรียมไว้เรียบร้อยละดูก่อนก็ได้ค่ะ
อยากรับรถกับเฮียทีครับ
ได้เลยค่ะได้เลย
เรียกร้องเหลือเกิน
เรียกร้องพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดให้อย่าลืมนัดเฮียนะลูก
ไม่รู้
ได้ค่ะ
ไปทำเรื่องเลยลูกไปข้างใน
เชิญด้านในค่ะพี่
เป็นไงคะ FC ของเรานะคะลองรถปุ๊บไม่เชื่อมาเจอกันจริงๆเลยมาหาเกดเลยเดี๋ยวเกดพาดูรถทุกคันรถไม่ดีสมชายไม่ขายบ๊ายบายค่ะ